พัฒนาการอำเภอทั้งแปดอำเภอรายงานต่อท่านประธาน และกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ที่เคารพอย่างสูง ผมชัดชัยกีมะลิพัฒนาการจังหวัดระยอง กรรม Kick off ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระดับจังหวัด ในวันนี้นี้ ประการที่หนึ่ง กิจกรรม Kick off ผู้นำต้องทำก่อน ปลูกผักไม้ผลอย่างน้อย สามสิบ
ครับจะเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระจังหวัดท่านกันชัยเทพวรชัย ท่านรองสรานีวันอัศวี ท่านปลัดจังหวัดระยอง ท่านพัฒนาการจังหวัดระยอง และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยองที่รักทุกท่าน
นะคะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอบคุณครับ
นี่ อ่ารดน้ำก็ได้
อ้าว
นี่อันนี้น่าปลูกนะ ปลูกแป๊บเดียวออกลูกเลย ปลูกแป๊บเดียวออกลูกเลย
ยังไม่ข้ามวันเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ฝนนะพี่ตุ๊กถ่าย
โอเคโอเค
พี่ตุ๊กถ่ายก่อน
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พี่ตุ๊กถ่ายก่อน
เอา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 ได้ได้
เดี๋ยวนะครับรอท่านเกษตรแป๊บนึงครับผมครับครับ
โอเคนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ นะคะหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง นะคะนะคะหนึ่งสองสาม
แก้ม แล้วมือต้นใหญ่จัง
หอมหัวใหญ่เหรอ
อะไร
หอมหัวใหญ่
ต้นใหญ่ไปเลย
เออ
หมูปักลุงหมู
คนเรียกลุงไม่เงยเลย
ดีดีข้างหลังดีดีเรียกลุงช่วยมากับลุงหมูนี่ อะลุงหมูท่านท่านท่านพมพมค้างไว้อะลุงหมูปักเจ๊เสื้อเขียวเจ๊เสื้อเขียว
แล้วจีสุดท้ายก็คือเพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะก็ถือว่าเป็นการ สร้างความมั่นคง นอกจากท่านจะได้ทานพืชผักที่ ปลูกเอง เรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย